สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องไอ้เฟิร์น
สวัสดีครับ
Channel อีกแล้วนะคะวันนี้เราได้ เมนู อะไรเอ่ย
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะครับ
แล้วก็ ปลา
ปลานึ่งนี่ตัวใหญ่เลย ปลาดุกครับปลาดุก
มะเขือต้ม กะหล่ำต้มแล้วก็มีแตงมีถั่ว ผักแอม แล้วก็มี แจ่ว
เจียวปลาแดกเจียวปลาร้า
นะคะกินกันเลยนะคะ ทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ
มาครับทุกคน
กินข้าวเจ้า แล้วนะ อุ๊ย ชิมก่อน
ได้ไหม
ได้อย่างเดียว อืม
ปลา
ขออนุญาตใช้มือนะคะ ลองจิ้มดิ หวาน
หวานเนอะ
หวาน ปลาดุก เอามานึ่ง ผักต้ม ผักนึ่งเนี่ย
อร่อย
อื้อหือ ล้นปากละ ทำไงคล้ายๆน้ำพริกเนาะแต่ว่าเราเอา อะไรอะ หน่อไม้ดอง
ตำใส่ปลาทูไงตำใส่ปลาทูมันจะเข้ากัน เรียบร้อย
ที่มีตัวใด
ปลอดสารพิษมีหนอน
ถ้ากินหน่อไม้ดอง ก็ขอบคุณกำลังใจนะคะ จากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเราทุกวันนะคะ เห็นมีคนดูทำคลิปมีคนดูแล้วก็มีกำลังใจนะคะ ก็อยากขอความเมตตาจากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยกดติดตามให้เราสองคนหน่อยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจที่จะไปทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ทำคลิปคลิปหนึ่งก็หวังจะมีคนดูเนาะแต่มันก็เกินคาด มีคนติดตามแล้วก็มีคน กดถูกใจให้เรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เราก็อยากขอกำลังใจจาก พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่รับชมเรา
มันชอบกินหน่อไม้ดอง
อร่อย
มะเขือหวาน
หวาน
เดี๋ยวมันเนี่ย นี่
ตัวใหญ่มากเลย
สองตัวโล อะไรนะ ผักชีไปเรื่อย บ้านเองเรียกอะไร หอมปีเหรอ <laughs> บ้านเราเรียก ผักชีไปเรื่อย
ก้าง
กินตัวนี้ โอ้ย
อร่อย เคยกินไหม
ไม่เคยกินแต่ แกงส้ม แกงส้มหน่อไม้ดอง แล้วก็แกงกะทิ แกงใส่หมูสามชั้นแต่ว่าทำแบบนี้ไม่เคยกิน ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามให้เราสองคนด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ